สวัสดีครับอยู่กับช่องน้อง หกล้อซิ่งอีกแล้วครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูเจ้าสมพงษ์อีกแล้วครับ ก้านหักหรือเปล่าครับ ใช่ไหม มันมันเป็นอะไรนะ
แป๊ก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 แล้ว โอ้เช้าลงคลิปคนดูเยอะเลย
ก้าน ก้านหักอันไหน โอ้คลิปไหนของพี่นะ ฮะ
ฮะ
ของพี่นะ คลิปไหน
หลักร้อย
ไม่ของใครที่พี่ว่าเยอะ
เองอ่ะ
เอ๊ะ อันไหนที่ไปเติมน้ำมันน่ะ อ๋อ
ยังครับ
เราจะเดินออกไปไหน จะเอาคันไหนไปไหน เอาคันไหนไปขุด
เอาอันนั่นแหละส้มลาย
ไอไอที่ดังก๊อกก๊อกก๊อกนี้ดังประตูนะครับ โอ้มีแต่รายการซ่อมเลยครับ
เรื่องราวรถ วิ่ง หรือเปล่า เนี่ยรถกระบะบัง
เรียบร้อยครับ เราต้องไปถอดแบต เนี่ยครับ
ฮะ
โอ้ใส่เครื่องสูบเดียวก็ไม่บอก
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
รู้อะไรเนี่ย
เนี่ยพี่อยากไปเล่นนี่
เหมือนเหมือนเหมือนเครื่องสูบเดียวอ่ะ ตุกตุก
บะเฮ้ยบะเฮ้ย จับเฮ้ย จับเลยจัน
อ้าวหายแล้วดิ
นะจะดับเครื่องแล้ว
เลยพี่
เงียบกริบเลยไหม
คลิปเลยป่ะ
ตากไป
ผมว่าเป็นชุดบนนี่แหละ ชุดเอ่อวาล์วชุดเอ่อกระเดื่องชุดอะไรนี่แหละ
หืม ถอดถอดถอดแบตนี้ไปใส่อันนู้นก็ อันนี้แบตหมดเนาะ แบตอันเนี้ย แบตไมโครเนี่ยหมดไม่มีไฟเลย
ต้องพ่วง เอารถหกล้อมาพ่วง
ครับ
เอาแบตนู้นก็ได้ตัว นี่เอาแบตเนี่ย เอาแบตนี้ง่ายกว่าแบตคันนี้ เพราะแบตมันอยู่นี่
อ่ะลงมาวะ ไม่ลงบ่จะนั่งอยู่บนนั่นบ่
โอ้อันนี้นี่วันไอ้วันเลนไทน์นี่คันที่สามนะอาจารย์นะ จะทนเอ่อทนแขนทนมืออาจารย์ได้ไหม
ขับขับคนเดียวพังเกือบสามคัน สองคัน
มีแต่เครื่องอย่างเดียวเลยใช่ไหม
กินแต่เครื่องเลยช่วงนี้
มีแต่อาการหนักๆเลยวะ
อ๋อมีมีเบอร์สิบสามไหมพี่
ดีนะรถเราเยอะ
ใช่ไหม
ไม่งั้นเนี่ยเรียบร้อยเลย
งั้นจอดยาวเลยนะ
นั่นไปเอาเบอร์สามเลย
ไม่งั้นเนี่ยนเข้า
เอา นี่นี่ครีมล็อกนี่นี่
ไหน
นี่ใช้แล้วก็เอาไม่เอาคืนอื่น
จะเด้าอะไรกันเด้าเด้าประตูเลย
โอ้เส้นเนาะเส้นดีเนาะ
โอ้
กี่อันอันเดียวหรือสองอัน
ใช้สองอันแล้วเนาะ
ข้างไหนข้างโน้นเหรอ
แต่นี่คนมากเขาเนี่ย
ครับ ของผมใครโยนทิ้งเข้าป่าไม่รู้ ผมนึกว่าแต่ของผมหาย
เดี๋ยวทำคลิปก่อนนะขอสักคลิปหนึ่งว่ะ
ก็ทำอ่ะ
ถอดเลยนะ
ให้ผมนะ
เรียบร้อยครับ เจ้าสุดผม
เอาไปสองเลยนี่
สายลูกเดียวมันเคยติดนี่นัด
เอา
อะไรเป็นไรนะพี่นิ่มเรื่องว่าว
น่าจะกระเดื่องวาล์วเลย ฟังแล้วถ้าลูกสูบอะ ถ้าแหวนหักอะมันยิงพ่นลงล่างแล้วครับ
อันนี้มันดัง
อืม น่าจะราวไอ้ราวกระเดื่องหักหรือเปล่าเรื่อย
อันนี้ต้องถอดนะ ไม่ต้องหรอกมั้ง
ถอยนี่แหละถอด หิวง่าย ถอดเลย
ผมบ้าพลังเลยพี่
เฮ้ยมันเกะกะมันเดินเดินยากเชื่อพี่นะ
นี่ไงเราก็เดินอย่างนี้
นี่ไปสปรัง
เนี่ยเอาจริง เนี่ยไปได้เราเห็นไหม
โอ้
นี่เอาเอานั่นมาเลย
เอาอะไร
ไปอะไร
เจ้าสมพงก็เรียบร้อย ผมนี่กินกินรถไปโคนะครับช่วง
เอ้า สวัสดีครับ
กำกล้องเยอะแล้วเดี๋ยวประโมทโทรศัพท์ตัวเองทิ้งเลย
<laughs> คอยนัด
ฮะ
คอยคอยนัด
เอ้ยคอมอ๋อกล้องพี่นัทบอกลบคลิปเลย
<laughs> ลบเลยใช่ไหม ไม่ต้องถ่ายใช่ไหม โอ้ดูดูเขาโชว์พลัง เขาโชว์พลังยกแบตดูอะ
เอาเอาคันนี้ไปขุดบอก
เอาส้มลายนี่แหละ
อืมเหรอ ไม่ใช่เอาคันนู้นขุดบอก
ครับ เราเอาเครื่องคูโบต้ามาใส่คันนี้ได้ไหม
นี่แบบมีอันเดียวเอง
จานชู
ขั้วไม่มี
เอาไอ้เครื่องปั่นไฟมาใส่อันนี้ก่อน
เนี่ย ขั้วแตก
อืม
ต้องไปเอาขั้วคานน
โอ้ วัยรุ่นทำไร <laughs> ใส่ไว้ยิ่งเดียววัยรุ่น
ไปเอาขั้วคานน ขั้วคานนใส่คานน
จันโอกำลังจะมาย้ายคันนี้ไปขุดร่องน้ำเลยเมื่อกี้
ไปต่อเขาเลยเอาขาย
คุณอยู่ไหน
ไอ้ที่เราเทเลย ขุดท่อบางท่อตรงนี้
อืม
จบไปกลับไปขายต่อที่เก่า เออ อะไร
เอาพี่มิม
หัว
อะไร
นัด
เฮ้ย
พี่บอกเองนะเองไม่เชื่อพี่นะ
เดี๋ยว
กุญแจน่ะเอากุญแจน่ะกุญแจ
ไปเอาคั่ว
กูจะซักออกไหมเนี่ย
อันนี้คั่วอะไร
โอ้
พี่มิมคั่วอะไรคั่ว
บวกบวก
นี่บวก โอ้อันนี้นะ บวกครับ
เก็บเก็บรถก่อน
นัด
ครับ
พี่ถามมาตรงเองคิดจะซักเลย
อ๋อผมก็ซักใส่เดี๋ยวพี่
ขนาดนี้เลยยังจะซักใส่อีกใช่ไหม
เอ้า มันจะเป็นอะไรมัน มันมันมันเป็นสไตล์วินเทจอะพี่
เอาลูกเสือมาด้วยนะ
นี่น้ำเครื่องพี่ว่า
เออพี่เดี๋ยวมันเกียร์ด้วยเติมยัง
ใช้ใช้ไมโครนะ
ตัวเดินเลยนะ ตัวเดินน่ะ เติมได้ไหม
ใช้ทำน้ำมันเกียร์ค่ะ
ไม่มีเบอร์สิบนี่
เตเมียนแต่คิมล็อก
เอาเกิน
ตกใจหมด เบอร์สิบนะ
ครับ
ไม่มีเลยนะ
โอ้คันนี้สะอาดมากเลย
สอนไหม
อันนี้ไม่มีเลยพี่ ไม่มีเลยสักนิด
นี่แม็กแครน
ถึงแล้ว
แม็กอ๋อแม็กพิวุฒแน่นอนอ่ะอันเนี้ย
เนี่ยไม่มีติดเข็มเลยอ่ะ เออไม่มี
นี่ก็เป็น
หมดแล้วบอก
มอเตอร์ มอเตอร์อะไรวะมอเตอร์พับกระจกดูเปล่า เฮ้ยไดนี่วะนึกว่าแต่มอเตอร์
หมดแล้ว
อะไร
น้ำมัน
นี่ถ่ายจากอันนี้ไป
ครับ
เอาจะเป็นไรเนาะ ดูสภาพครับ อ้าวใครขโมยเครื่องไปไหนเนี่ย อุตส่าห์ขึ้นมาดู
อันนี้ใส่อะไร
เครื่องหาย
นี่เราพระอาจารย์
พัดลมก็หายก็พัดลมยังอยู่
ตัวเนี้ย
สต็อปไว้ก่อนนะ สต็อปยังไง
นี่ครับ
มีใส่เนี่ยอะไร
พังคันแรกคันนี้คันที่สองคันนั้น
ไม่เป็นไรพี่ผม
คันนี้ก็จะพังอีกแล้ว
ผมต่อสายเอา
ว่าอันนี้ทำไมมันห่างเลยฮะ
ยืมสลักก่อนไม่ได้หรอเออ
เวลามันไม่เท่ากัน
อี
ยืมยืมตัวเนี้ย
บูท บูทตัวนี้มันไป
ฮะ ยืมแขนตัวเนี้ย
ตั้งจอบทำบูทก่อนมา
อันนี้คือบัตรหนึ่ง ต้องมันต้องพอกเนี่ย
พ่อกูโจ
พอก ต้องต้องโต้
อ่ะ
มาเนี่ยโอ้
อันนี้
ดูกว่าแหละ
กระดูกม้าป่ะ
อู้สองข้างกันนี่หว่า
โอ้กระแทกอยู่หักหมดเลยโจอะ
ใช่
คุณเอาใจชูเนาะเป็นเพราะพี่
ฮะ
เออ
นิ่มลงไปถ่ายแหละเลยเป็นเนี่ย
มามายืนอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
เออ
ปักปักปักเลย
กัน
อาการ
ใหญ่
เห็นรถเยอะคิดกัน
โอ้พี่ ตัก ยังไม่ได้เร่งเครื่องขนาดไหนเลยเร่งธรรมดา
มีคลิปนะเมื่อเช้าอ่ะ
ฮะ
นี่เออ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  มีหลักฐาน เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้หนอ
ทำบ้า แจงจับไปหมดเลย
แล้ว
แย่งจะไปหมดเลย
แล้วแล้วคุณคิดว่าคันนี้จะเหลือแล้ว
อะไรนะพี่ไม่มาอะไรนะ ฮะ
เปล่า
ไม่มาอะไรเมื่อกี้โอ้พี่นิ่มนี่
มาไหนวะ นั้นเสียงเสียงมันมัน
มันดังเพลงมันดังเพลง
แตก มันแตก
โอ้ตาย
แต่
เฮ้ยพี่พี่แต่แต่แต่คันนี้มีเอดิ
ไปนู่นแล้ว
คันนี้มีเอ
นี่ความไม่มีล็อก
กันนี้ไม่มี
เหมือนกัน
ไม่มีล็อก
เหมือนกัน
อ้าวทำไมตอนตอนตอนขับตอนนั้นมี
ตอนนั้นกับตอนนี้เหมือนกัน
วะ
มันรั่วแล้วไม่มีอะไร คันนี้คันนี้สวิงฝั่งนี้เลย
สวิงสวิงขวาใช่ไหม
ฮะ
สวิงข้างขวา
อันนี้ผมทำเอง
ฮะ
ผมทำเอง
ฮะฮะ
ผมทำเองผมขับได้อยู่แล้ว
นี่
ไม่มีไม่ไปอ่ะลูกเนี่ย ฮะ
เอ้าก็ไปลูกนี้ก่อนบอก
โอ้ยกเข้าทั้งสองลูกเลย
ยกขึ้นทีละสองเลยฮึมเรียบร้อย
ยกทีเดียวสองลูกไปไม่เอา
อะไรกันลังกันลือนะ
ยกไปไว้ล็อกสองลูกอ่ะ
พี่บอยอ่ะ พี่บอย
คนละลูก
คนละอัน
ไอ้นั่นยกมาคนเดียวด้วย
ฮัลโหลพี่บอยอยู่ไหน ได้ยินไหม
กำ
ดูด้วยหารทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวทางไหน
บวกอยู่ไหน
ถูกแล้วทางนี้ถูกแล้ว
บวกมันอยู่ไหน
ถูกแล้วพี่ เข้าท่านั้นเลย
เข้าทางนี้เลย
ยี่เขาใส่
พวกนี้เมียนเมียนแบตตีนี่
อ๋อจะนุ่สเลยดุนดุนเม็ดเม็ด
เมียนเพลิงนี่
เออว่าทำเมียนเพลิงให้จีสนม
ตั้งรับตั้งดนแล้วบาทนี้
ไปแม่บอกแต้ม
มันก็ยกขึ้นไหมทำไม
จะมาว่ะ
พี่ อันนี้ว่างเลย
ได้ไหม
ว่างว่างเลย
เดี๋ยวไปช่วย
เอาของ
คันคัน
เดี๋ยวไปช่วย
คันคันนั้นสตาร์ทไม่ติด
เอาทางเองดิ
เอาของสัตว์ดาวไปทำดีกว่า
เดี๋ยวไปช่วยคันนึง
โอ้บัตุจีดารถดำเด้
เฮ้ยถ้าช่างเสือมาซ่อมอันนั้นเสร็จปุ๊บตักสองคันเลย
เกี่ยวหัวเช็ดเลยกันอ่ะ
คนละมุมเลย
ไม่ส้มลายเสร็จก่อน
เฮ้ยพี่ พี่
โอ้ ส้มลายก่อน
อะไร
ตักสองคันเลยรับจ้างขับมัน
เฮ้ย อันนี้ลบ
ไงล้างโทรศัพท์
เบรกเกือบไม่ทันนะผม
ตื้ม นี่ถ้าขี่ปุ๊บตื้ม
เดียวห้า
มันมันใส่กางเกงอันนั้นมาก
เนาะ
โอ้ ติดไหม
ไปดูแต่
แสดงว่าไฟแรงนะไฟ
ดูราคาเองเหยียบน้ำหน่อยไอ้ลงขึ้นไปบนนั้นมันไม่ดูดหรอก
มันโบ
แน่ยายเมน
มันข้าไม่เปียกเลยพี่
น่าเจ็ดหรอ เอ็งจะกระหึ่มทำไมฮะ เดี๋ยวให้ไอ้ตัวเล็กงิกเลย
อืมขามเปียกไง
อืม
ไหน
เนี่ยจริง กำ
ผ้าก็เอาผ้าเปียกไหม
แค่ไหนก็ได้ ไม่มีจะเปลี่ยนไป
ทำเท่าเกะ
พี่เมมกุญแจ
เจ๊ ไม่รู้แล้วใครถอดไปไหน
นี่เท่าเกมไหม
รู้ยัง
ไม่
ไหนลองเผาดูดิพี่ติดไหม
เฮ้ย
เอารอยธงอ่ะมา ใส่พ่วงอยู่หลังรถ
เฮ้ย
ติด
แตกแล้วแตกแล้ว แตกตุ่ม
หืม
แก้ว
ไอ้นนท์เข้ามา เข้าได้ไหม
ได้
เข้าไป
พระเอกมาช่วยแล้วครับ เขาได้ครับสบายๆแล้วครับ ทีมงานอย่างครับพ่วงดัน พี่เมมนี่พี่ข้างแล้ว
อ่า ไม่พอ ไฟไม่พอครับ แบตพอแต่ไฟไม่พอนะ
ฮะ อะไรพี่ พี่พูดไรผมไม่ได้ยิน นี่อันนี้ลบ
เฮ้ย spark อ่ะ
เฮ้ spark แล้วดิ กระตาร์ดดูพี่กระตาร์ดดู โอ้ติดแล้วติดแล้ว เดินหอบด้วย นะครับเจ้าวาเลนไทน์เราก็ติดเครื่องเรียบร้อยครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลโบรหกล้อซิ่งด้วยครับขอบคุณมากครับ
ไม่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 